หนาหนูดำมุ่น
อยากสิฮ้องไห้หรืออยากสิซึมเศร้า <laughs> เฮ้ยลูกสาวข่อย
เดี๋ยวกูตาย
นั่งซึมเศร้ากอดเข่ากอดเข่า
วิ ค่ะ
คือถอดไผน้อบาดนี้
ว่ามีไผยืดถอดดอก
<laughs> อยู่ในป่ากล้วย <laughs> ก็ว่ากันไป ค่ะมื้อนี้ก็วันหยุดอีกแล้วเข้าสวนค่ะ เข้าสวนดีกว่า ดูสิตรวจสิตรวจสอบดูสิมีอะไรมั่งใบโอ้แมงลักสวยแล้ว ผักกาดผักกาดเอาลงแปลงแล้วค่ะลงแปลงแล้ว โอ้โหดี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 เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้โห น่ากินน่ากินน่ากิน เก่งมากครับเก่งมากครับขอบคุณครับที่ทำให้ดูดีสวยงามแล้วน่ากินด้วยครับขอบคุณนะครับ
นู่นแปลงเขา
อ๋อตรงนู้นบ่อ๋อเดี๋ยวไปดูกัน อ๋อให้เขาให้มาดูตรงนี้อันนี้ก็เตียงเก่าๆเราไม่ได้ใช้เราก็เอามาทำเป็นแปลงผักได้นะคะ ทุกอย่างที่เราไม่ได้ใช้ให้เราดัดแปลงมาเป็นแปลงผักนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนาะ ผักบุ้งอ๋อผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้ง ค่ะอย่างนี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ที่ปลูกผักให้กินนะครับ <laughs> บายบาย